วันอังคารเปิดแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ไปกับ TDRI
กลับมาสู่ช่วงที่สองของพินิจเศรษฐกิจการเมืองกับช่วงของ ที ดี อาร์ ไอ นะคะ วันนี้วันอังคารที่ แปด มีนาคมค่ะ ถือว่าเป็นวันสตรีสากลนะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยในระดับสากลทั่วโลกก็มีการขับเคลื่อนเรื่องของการให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิสตรี แล้วก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของความเท่าเทียมกันระหว่างเพศด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากจะชวน ดอกเตอร์บุญวราสุมโน นักวิชาการอาวุโสด้านนโยบายเพื่อการพัฒนาสังคมของ ที ดี อาร์ ไอ มาขยายความแล้วก็ดูเรื่องของสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของสตรีในหลายๆแง่มุมเนื่องในวันสตรีสากลนะคะ ดอกเตอร์บุญวราคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปวีณามัย
ค่ะ ค่ะ เรียนถามถึงวันสตรีสากลปีนี้เนี่ยค่ะ ในระดับโลกเนี่ยมีการชูประเด็นอะไรที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสตรีบ้างคะ
ค่ะก็เอ่อในปีนี้นะคะก็จะเป็นการทำงานต่อเนื่องจากในเอ่อช่วงเอ่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมานะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยแน่นอนว่ามันส่งผลกระทบกับทุกคนนะคะแต่ว่าก็จะมีงานวิจัยการศึกษาออกมามากที่บอกว่าผู้หญิงเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด เอ่อค่อนข้างค่อนข้างมากนะคะทั้งจากการที่มี สถานะในการจ้างงานที่อาจจะไม่มั่นคง ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะพอสถานการณ์โควิดเข้ามาก็ มีสัดส่วนผู้หญิงที่ถูกเลิกจ้างเยอะนะคะประกอบกับภาระในการดูแลบ้านนะคะที่เพิ่มขึ้นเพราะว่า ลูกหรือว่าบุคคลในครอบครัวเนี่ยต้องอยู่บ้านเพิ่มขึ้นนะคะผู้หญิงที่เดิมที่มีหน้าที่ดูแลจัดหาอาหารเลี้ยงดูคนในครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีหน้าที่ตรงนี้เพิ่มมากขึ้น แล้วในหลายประเทศเนี่ยก็จะเห็นเลยว่า ดัชนีความเท่าเทียมระหว่างเพศนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเป้า ของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ Sustainable Development Goals เนี่ยมันมีแนวโน้มลดลงไทยเองก็เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่พยายามผลักดันเป้า เอส ดี จี เป้าที่ห้าที่เป็น เรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยค่ะให้สามารถ บรรลุได้ตาม กำหนดเวลาที่วางเอาไว้นะคะเพราะว่าในหลายประเทศเนี่ยมันค่อนข้าง เหมือนหยุดชะงักไปเลยในช่วงโควิดที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นสำคัญที่มีการพูดคุยกันเนื่องในวันสตรีสากลในปีนี้นะคะ ส่วนประเทศไทยเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงมีหลายประเด็นเลยที่ดอกเตอร์บุญวราเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของการจ้างงานที่ไม่มั่นคง
อืม
มีถูกเลิกจ้าง แล้วก็มีภาระที่ต้องดูแลที่บ้านเยอะมากขึ้นด้วย
ค่ะ
มีความเป็นห่วงยังไงบ้างกับสถานการณ์แบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะก็เอ่ ในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แน่นอนว่า ธุรกิจหลายๆที่เนี่ย ก็มีการเลิกจ้างใช่ไหมคะ แล้วก็ ภาคบริการ ใหญ่ๆที่เราพึ่งพามาตลอดอย่างท่องเที่ยว ซึ่งมีสัดส่วนการจ้างงาน ผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ได้รับผลกระทบไปไปพอสมควรเลยนะคะ ก็เราเราเห็น ผู้หญิงที่ เดิมทีนะคะ ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใน ภาคการจ้างงานที่เป็นในระบบอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับผู้ชายนะคะ สัดส่วนของผู้หญิงที่เป็นแรงงานในระบบเนี่ยจะค่อนข้างน้อยอยู่แล้ว อพอ มีโควิดเข้ามานะคะ ก็ยิ่งน้อยลงไปอีกนะคะ แล้วก็ มีการพึ่งพา การการทำงานนอกระบบเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะ คล้ายๆกับว่า <coughs> ช่วยแบ่งเบาภาระในในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ยังมีสถานการณ์ ความรุนแรงในครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าในช่วงแรกเนี่ยประเทศไทยเราก็มีนโยบายในการ ควบคุมการแพร่ระบาดที่ค่อนข้างเข้มงวดก็คือ ให้กักตัวอยู่ที่บ้านตลอดเวลานะคะ ซึ่ง การกักตัวอยู่ที่บ้านพร้อมกับสถานการณ์ความเครียดและความไม่แน่นอนเนอะว่าเอ้ยโควิดเมื่อไหร่จะจบ หรือว่าเออฉันจะได้กลับไปทำงานไหมธุรกิจจะเป็นยังไงนะคะ พวกนี้ มันสั่งสมความเครียดอยู่ภายในบ้าน แล้วก็ ถ้า ลองตามดูข้อมูล ของศูนย์ช่วยเหลือสังคม หนึ่งสามศูนย์ศูนย์เนี่ยนะคะ จะเห็นเลยว่า สถานการณ์ ความรุนแรงในครอบครัวนะคะ มันจะมีแนวโน้มขึ้นลงพร้อมกับพร้อมกับเวฟของโควิด อ่า ก็คืออ่าช่วงไหนที่มันเริ่มมีการแพร่ระบาดอ่าตอนช่วงเอกมัยเนาะผับที่เอกมัยหรือว่าทองหล่อหรือว่า ตอนที่ มีข่าวเกี่ยวกับ การการแพร่ระบาดจากจากนักท่องเที่ยวหรือหรือคนต่างชาติอะไรเงี้ยนะคะ ก็ จะเห็นจะเห็นสายด่วนจำนวนสายด่วนเนี่ยเพิ่มเพิ่มขึ้นในช่วงนั้นๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ากังวลนะคะของ สถานการณ์ผู้หญิงในประเทศไทยนะคะ เรื่องความรุนแรงในครอบครัว
อืมค่ะอันนี้ก็คือเรื่องของความรุนแรงนี่จะแปรผันตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยค่ะ จนถึงวันนี้เนี่ยพูดกันมานานเหมือนกันเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ ทั้งเรื่องความรุนแรงที่เกิดขึ้น การใช้ พละกำลังการทำร้ายกันในครอบครัวไปจนถึงเรื่องของความไม่เท่าเทียมกันในการทำงานเนี่ยค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะก้าวข้ามจุดนี้ จะเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ให้สถานการณ์ตรงนี้เนี่ยมันดีขึ้นเนี่ย หน่วยงานไหนหรือว่าใครควรจะทำอะไรหลังจากนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็เอ่อ จริงๆแล้วเรื่องการการ พัฒนาที่มองในมุมของผู้หญิงเนี่ยนะคะ มันจะได้ เรียกว่าอะไรดีอะในหลายๆประเทศเนี่ยเขามองว่าการพัฒนาที่ที่มีมุม มิติของผู้หญิงหรือมิติความเท่าเทียมระหว่างเพศเนี่ยมันคือการพัฒนาที่ เป็น inclusive คือรวมทุกคนเข้าไว้ด้วยกันนะคะเพราะว่าในหลายๆสังคมเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยมักจะเป็นกลุ่มที่มีความเปราะบางในด้านต่างๆมากกว่าไม่ได้จะเป็น ด้านเศรษฐกิจนะคะการทำงานก็ดีด้านสุขภาพก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่การพัฒนาประเทศหรือพัฒนาเมืองเนี่ยมองไปที่ผู้หญิงซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบางเนี่ยก็แสดงว่าข้างบนคนคนที่ไม่ได้เปราะบางเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยถูกไหมคะเพราะว่าถ้าการพัฒนามัน รวมเอาคนที่มีความเสี่ยงที่สุดในสังคมเข้าไปแล้วคนที่ไม่มีความเสี่ยงเนี่ยก็ย่อมได้ประโยชน์เข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นแนวทางในอนาคตเนี่ยก็ควรที่จะต้องมองถึง ความต้องการ ผู้หญิงนะคะที่ที่เป็นกลุ่มที่เปราะบางมากกว่าใน ในระบบเนี่ยมากขึ้นนะคะ ซึ่งจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยมันต้องมีข้อมูล ที่ แยกระหว่าง เพศด้วยนะคะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ย ข้อมูลที่มีการแยกเพศ ในด้านต่างๆเนี่ยนะคะยังมีค่อนข้างน้อย มันทำให้ หน่วยงานเนี่ยเอาไปตั้งนโยบาย ที่มันตอบความต้องการของ ผู้หญิงหรือว่าคนในสังคมอื่นๆที่ที่มีความเปราะบางมากกว่าเนี่ยได้ค่อนข้างยากนะคะ ยกตัวอย่างอ่ะกรุงเทพนะคะจริงๆแล้วกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่
ค่ะ
มีสัดส่วนผู้หญิง มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ใน สิ้นปีของปีที่แล้วนะคะดูประชากรในกรุงเทพเนี่ยผู้หญิงมากกว่า
อืม ค่ะ
ครึ่งหนึ่งเลยแต่ว่า ถ้าดูสภาพความเป็นอยู่ในกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นว่า มันไม่ค่อยเหมาะกับการใช้ชีวิตของผู้หญิงเท่าไหร่นักนะคะไม่ว่าจะเป็น ในด้านความปลอดภัยนะคะ มันมี หลายจุดสุ่มเสี่ยงที่ไม่ปลอดภัยในการในการเดินนะคะไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลจากโครงการของภาคีเครือข่ายเมืองปลอดภัยเนาะที่ มีการทำโครงการ ปักปักหมุดจุดเผือกนะคะก็คือให้ประชาชนเนี่ยช่วยกัน report จุดที่ มีความเสี่ยงต่อการคุกคามทางเพศนะคะในกรุงเทพ ก็พบว่ามีกว่าหกร้อยจุดเลยนะคะที่ มีความเสี่ยงต่อการถูกคุกคามทางเพศไม่ว่าจะเป็นทางเดินซอยสะพานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติเนี่ยที่เป็นผลสำรวจสถานการณ์เด็กและสตรีในประเทศไทย ก็พบว่า ผู้หญิงในกทมเนี่ยจะรู้สึกปลอดภัยเมื่อต้องเดินตามลำพังเนี่ย ต่ำกว่าผู้ชายนะคะคือผู้หญิงจะรู้สึกปลอดภัยอยู่แค่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในขณะที่ผู้ชายเนี่ย กว่าเกือบเกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเมื่อต้องเดินตามลำพังในเมือง เอ่อก็ยังสะท้อนว่าเนี่ยกทมเป็นเมืองที่ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับผู้หญิงในการเดินเท่าไหร่นักนะคะเพราะว่า เอ่อ การเดินการเดินเนี่ยมันเป็น รูปแบบการเดินทางหลักของผู้หญิงด้วยนะคะถ้าเอาข้อมูลของกรมการขนส่งทางบกมากางเนี่ยจะรู้เลยว่า ใบอนุญาตขับรถยนต์ ตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์นะซึ่งมันจะรวม รถมอเตอร์ไซค์สามล้อรถเครื่องอื่นๆเนี่ยถ้าดูเนี่ยมีใบอนุญาตที่ออกให้ผู้หญิงเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ที่เหลือเป็นผู้ชายหมดเลยก็สะท้อนว่า
ค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยจะต้องพึ่งพาการเดินแล้วก็รถขนส่งสาธารณะมากกว่าผู้ชายอันนี้ในกทมนะ อ่ะ ซึ่งอ่าอย่างที่บอกไปเดินถนนก็ไม่ปลอดภัยบนรถโดยสารก็ไม่ปลอดภัยอีกเออมันมีเรื่องการคุกคามบนรถโดยสารสาธารณะนะคะที่
อืม
เครือข่ายเมืองปลอดภัยสำหรับผู้หญิงนี่แหละเขาก็ไปเก็บมาว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่ใช้บริการ รถขนส่งสาธารณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น รถเมล์มอเตอร์ไซค์รับจ้างแท็กซี่รถไฟฟ้าเอ่อ ก็เคยเคยประสบ เหตุถูกคุกคามทางเพศในขณะใช้บริการในช่วงหนึ่งปีก่อนสำรวจด้วยซ้ำนะคะก็คือมันเกิดขึ้นบ่อยมาก
ค่ะ
อ่าเนี่ยการการที่ไม่ได้พัฒนาเมืองโดยโดยใช้ ข้อมูลนะคะหรือว่าความต้องการของของผู้หญิงเป็นหลักเนี่ยมันทำให้คน คนครึ่งหนึ่งนะคะคนกว่าครึ่งหนึ่งของของเมืองเนี่ยมันใช้ชีวิตได้ลำบาก
อืม
อ่า แล้วยังจะมีประเด็นเรื่อง ใช้ชีวิตด้วยค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าด้วยอ่ะ
อืมค่ะ
เอ่อผู้หญิงเนี่ยนะคะจะมีลักษณะการเดินทางที่เป็นแบบต้องแวะหลายต่อ อ่ะคืออย่างผู้ชายเนี่ยส่วนมากก็ ออกจากบ้าน ตรงไปที่ทำงานเลยใช่ไหมคะแต่ผู้หญิงเนี่ยด้วยบทบาทของการเป็นคนดูแลสมาชิกในบ้านนะคะก็คือออกจากบ้านอ่ะแวะส่งลูกแล้วค่อยเข้าที่ทำงาน อ่ะขากลับออกจากที่ทำงาน แวะรับลูกที่โรงเรียนแวะไปตลาดซื้อกับข้าวแวะรับสูทที่ส่งซักรีดไว้แล้วค่อยกลับเข้าบ้าน เนี่ยมันเป็นการลักษณะแวะหลายต่อนะคะซึ่งอ่าอย่างค่าโดยสาร ของ เอ่อ การขนส่งสาธารณะในเมืองเนี่ยส่วนมากมันจะถูกออกแบบมาในลักษณะที่คิดเป็นเที่ยว ซึ่งถ้าเป็นรูปแบบการเดินทาง เอ่อ ของผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ยนะจากบ้านตรงไปที่ทำงานเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย อ่า อย่างนั่ง บี ที เอส สมมติจากสะพานใหม่ตรงไปลงสยามค่าตั๋วจะ สี่สิบสี่ บาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าจาก บ้านที่สะพานใหม่นะต้องไปดรอป เอ่อ โรงเรียนลูกที่อารีก่อน อ่ะตรงเนี้ยจะมีค่าใช้จ่าย
อืม
ยี่สิบหก บาท แล้วก็กลับมาขึ้นที่อารีเพื่อที่จะลงไปลงสยามก็จะมีค่าใช้จ่ายอีก
ค่ะ
สามสิบสาม บาท รวมแล้วเป็น ห้าสิบเก้า บาท แสดงว่าถ้าต้องแวะ ถ้าต้อง ต้อง ต้องแวะแบบ เอ่อ ส่งลูกหรือว่าทำธุระเพื่อ เอ่อ คนในครอบครัวเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายแพงขึ้นมาอีก สิบห้า บาท อ่ะ แสดงว่าการใช้ชีวิต <laughs> ในผู้หญิง ใน ในกทมผู้หญิงเนี่ย มันมีค่าใช้จ่าย อ่า ที่แพงกว่า ในเมืองนี้นะคะ ก็ เอ่อ จะเห็นว่าข้อมูลพวกเนี้ย ถ้า ถ้ามันถูกเอามาใช้ในการ ออกแบบเมือง อ่ะ ได้ตรงกับความต้องการของคนมากขึ้นเนี่ย มันจะเป็น มันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาเมือง ที่ดีเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> ในปัจจุบันเรายังไม่เห็นเนาะ ว่า เอ่อ กทมเนาะมีนโยบายที่ส่งเสริมความเท่าเทียมระหว่างเพศ เอ่อ ที่จริงจัง เอ่อ บ้างนะคะ เอ่อ ตลอดเกือบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะ ตั้งแต่มีผู้ว่ากทมมา ไม่เคยมีผู้ว่าราชการที่เป็นผู้หญิงเลย แล้วก็ เอ่อ คุณภาพชีวิตของผู้หญิงที่เป็นประชากรมากกว่าครึ่งหนึ่งในกทมเนี่ย มันก็เลย เป็นอย่างที่เป็นอยู่นะคะ
ตรงนี้ก็คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็คงจะต้องเป็นข้อเรียกร้องไปถึงผู้ว่ากทมท่านต่อไปด้วยนะคะที่จะต้องให้ความสำคัญแล้วก็ทำให้เรื่องของความเท่าเทียมกันระหว่างเพศเนี่ยมีมากขึ้นนะคะสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของคุณภาพชีวิตของคนในกรุงเทพที่จะปลอดภัยขึ้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นโดยเฉพาะผู้หญิงด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะอ่ามีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่เอาถ้าเป็นในกทมเนี่ยอยากจะส่งเสียงเรียกร้องไปยังผู้ว่ากทมท่านใหม่ว่าควรจะให้ความสำคัญกับประเด็นเหล่านี้ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ก็ เอ่อ อยากเห็นนโยบายของผู้ว่า เอ่อ ผู้สมัครผู้ว่ากทมที่ มีการ เอ่อ คำนึงถึงความต้องการของผู้หญิงเข้าไปไว้ด้วยนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าเมืองที่ เอ่อ พัฒนา สำหรับผู้หญิงเนี่ยมันคือเมืองสำหรับทุกคน เพราะว่า เอ่อ การใช้ชีวิตของผู้หญิงเนี่ยมันคือการใช้ชีวิตของคนทั้งครอบครัวเนาะ ผู้หญิงในฐานะผู้ดูแลคนในครอบครัว อย่างการเดินทางเนี่ยผู้หญิงเนี่ยก็มักจะต้องพาทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็กไปด้วยนะคะ ในฐานะผู้ดูแลหลักของครอบครัวน่ะ เพราะฉะนั้น เอ่ เขาต้องการที่จะมีไอ้ตัวการออกแบบเพื่อทุกคนหรือ universal design ในทุกๆ อ่า เอ่อ infrastructure ในเมืองอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการมองว่า เอ่อ ความต้องการของผู้หญิงคืออะไร เราสามารถพัฒนาให้ตรงกับความต้องการนั้นได้เนี่ย มันเท่ากับว่าคุณเซิร์ฟทุกคนในเมืองแล้วนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ย อ่า มันอาจจะต้องใช้ข้อมูลอย่างที่เรียนบอกไปข้อมูลแยกเพศรวมไปถึง งานผลงานการศึกษาที่ อ่า มันจะใช้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ได้จริงๆนะคะ อ่า อย่าง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย แนวโน้มของการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการบริหารจัดการเมืองเนี่ย อ่า มีค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการ เอา ซี ซี ที วี มาใช้เนาะ เราจะเห็นว่า อ๋อ มีเวลามีเหตุปลอดภัยปุ๊บ เอ่อ เหตุการณ์ไม่ปลอดภัยปุ๊บเนี่ย อ๋อ ติด ซี ซี ที วี เพิ่มติด เอ่อ กล้องวงจรปิดเพิ่มตรงนั้นตรงนี้ แต่จริงๆแล้วมันมีงานวิจัยโดยมหาวิทยาลัยโมนาชที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ย เขา พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้หญิงเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัย เอ่อ ต่อ ในการมี ซี ซี ที วี อยู่นะคะ สิ่งที่ทำให้เขาปลอดภัยเนี่ย มันคือการมีพนักงานรักษาความปลอดภัยหรือเจ้าหน้าที่ที่คอยตรวจ เอ่อ สอดส่องดูแลอยู่ในสถานที่นั้นมากกว่า เพราะว่า ซี ซี ที วี เนี่ยมันจะได้ใช้ประโยชน์จริงๆ ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คือเขาต้องประสบเหตุการณ์นั้นแล้ว เอ่อ แล้วกลับมาดู ซี ซี ที วี ซึ่ง ยังไม่รู้เลยว่าจะจับได้จริงหรือเปล่าเนาะ กล้องมันจะจับมุมถูกไหม หรือว่าสุดท้ายแล้วมันนำไปสู่การ ตามจับผู้ก่อเหตุได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่อยู่ในที่นั้นน่ะ เอ่อ ตัวเจ้าหน้าที่สามารถระงับเหตุตรงหน้าได้เลยถูกไหมคะ ก็คือรีบวิ่งมาหยุดได้เลยว่า เอ่อ สมมติมีเหตุการณ์คุกคามเกิดขึ้นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการ การนำเทคโนโลยีมาแทนที่คนในประเด็นเรื่องความปลอดภัยเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ เอ่อ ของผู้หญิงในเมืองก็ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ย เอ่อ อาจจะต้อง เอ่อ พิจารณากันนิดหนึ่งนะคะ เพราะเห็นหลาย ผู้สมัครหลายคนเนาะก็ชูประเด็นเรื่องติดกล้อง ซี ซี ที วี อะไรเงี้ย ซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะช่วยจริงๆหรือเปล่า เอ่อ แล้วก็มีตัวอย่างของเมืองที่ เอ่อ ออกแบบได้ตรงความต้องการของผู้หญิง
เป็นไงคะ
จริงๆนะคะ เอ่อ ก็เป็นเมือง อันนี้เป็นเมือง อ่า เป็นเรียกว่าเป็นย่านในกรุงเวียนนา เมืองหลวงของประเทศออสเตรียนะคะ เอ่อ เขามีการพัฒนาย่าน จะเรียกว่าคล้ายๆแบบย่าน ย่านอะไรลาดพร้าวอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ
ค่ะ
ย่าน เอ่อ หรือเขต อ่ะ เขต อ่า แอสเพนเนี่ย อ่า เขามีโครงการ อ่า ให้ผู้หญิงเข้ามาช่วยออกแบบ อ่ ที่อยู่อาศัยนะคะ มันจะเป็นที่อยู่อาศัยสามร้อยกว่ายูนิตเลยก็คือเป็นโครงการใหญ่เลยที่ เมืองเนี้ยหรือเขตเขตเนี้ยเขาเขา ช่วยช่วยกันทำช่วยกันพัฒนานะคะโดยให้ผู้หญิงเข้ามาบอกเลยว่าคุณต้องการอะไรบ้าง เลเยอร์ห้องมันต้องเป็นแบบไหนคุณถึงจะรู้สึกปลอดภัยรู้สึกอยากอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันออกมา เอ่อก็คือเป็นลักษณะที่ว่า เป็นอ่ายูนิตแบบไม่สูงมาก แล้วก็ตรงกลางอ่าพื้นที่อ่าสาธารณะที่ทุกคนจะมาทำกิจกรรมร่วมกันได้เนี่ย คือทุกยูนิตเนี่ยสามารถมองลงไปเห็นส่วนกลางตรงนี้ได้ ก็คือทุกคนจะสามารถมีส่วนช่วยกันสอดส่อง ได้ว่าเออ ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรืออันตรายหรือไม่ปลอดภัยนะคะทุกคนก็จะสามารถ เข้ามา report หรือว่าช่วยเหลือเอ่อเพื่อนบ้านได้นะคะรวมไปถึงการเอ่อออกแบบทางเดินที่มันเรียบแล้วก็กว้างพอสำหรับรถเข็น นะคะเอ่อมีเนอร์เซอรี่อยู่ใน บริเวณของ ของโครงการนี้นะคะก็เอ่อ สุดท้ายแล้วเนี่ยมันทำให้ โครงการนี้มันถูกขยายไปพัฒนาย่านอื่นๆในกรุงเวียนนาด้วยจน กรุงเวียนนาเนี่ย ได้รับการขนานนามว่าเป็นเมืองต้นแบบความเท่าเทียมระหว่างเพศหรือ Gender Equal City เลยนะคะอันนี้ก็เป็นรูปแบบการพัฒนาเมืองอันหนึ่งที่ มองความต้องการของผู้หญิงจริงๆนะคะแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นเมืองที่ออกแบบสำหรับทุกคนได้ด้วยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เริ่มต้นก็คือเอาผู้ที่อยู่หรือว่าเอาผู้หญิงเนี่ยเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ดูความต้องการ แล้วก็ออกแบบที่ตอบสนองกับความต้องการให้เขามามีส่วนร่วมด้วย และที่สำคัญก็คือคุณภาพชีวิตดีขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้น
อืม
อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งของเรื่องของการออกแบบเมืองเพื่อที่จะตอบโจทย์สำหรับคุณภาพชีวิตของผู้หญิงในเมืองนะคะ ก็
ค่ะ
จะมีบทเรียนหลายเรื่องเลยที่สามารถนำมาปรับใช้กับสถานการณ์ในบ้านเราได้ทีนี้ประเด็นต่างๆที่ดอกเตอร์ยุ้ยเล่าให้ฟังหลายเรื่องนะคะ ที่อยากจะขับเคลื่อนแล้วก็อยากจะสะท้อนปัญหาที่ยังคงเกิดขึ้นในเวลานี้อยู่เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดจะนำไปสู่การแก้ปัญหาในอนาคต อ่า ดอกเตอร์ยุ้ยพูดถึงเรื่องของความเท่าเทียมระหว่างเพศไปแล้ว เรื่องของการออกแบบเมืองที่สะท้อนที่ ช่วยทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นไปแล้วนะคะ เรื่องความรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงเนี่ยก็ยังมีอยู่ในอนาคตเนี่ยมองยังไงว่าถ้าจะให้ปัญหานี้หมดไปเนี่ยมีข้อเสนอแนะอะไรอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็เอ่อถ้าเป็นประเด็นในเรื่องความรุนแรงเนี่ยนะคะ เอ่อ คือมันมีมันมีค่านิยมทางสังคมหลายอย่างที่ที่ ทับซ้อนอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอ่อ การใช้ การใช้การ ไม่ว่าจะเป็นเชิง กายหรือว่าเชิงวาจาเนี่ยในในฐานะการการลงโทษเมื่อมีการกระทำผิดนะเราจะเห็น ในการ ทำร้ายเด็กก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งค่านิยมพวกนี้มันต้องอาศัยการ กระตุ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงความคิดนะคะว่าเอ้ยความรุนแรงมันไม่ใช่คำตอบ รวมไปถึงการ ให้ให้เขาเรียกว่าอะไรดี ให้ awareness เนาะว่า ผลของความรุนแรงเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ แค่ตรงนั้นแต่ว่ามันมันส่งผลกระทบในระยะยาวนะคะ หลายงานวิจัยเลยมันมีการบ่งบอกว่าคนที่ ประสบความรุนแรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโดยตรงหรือว่าเป็นผู้ที่พบเห็นเนี่ยก็คือมีแนวโน้มที่ จะกลายเป็นผู้กระทำความรุนแรงซะเองในอนาคตนะคะเราเห็นตัวอย่างว่าเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ พ่อแม่มีการใช้ความรุนแรงเนี่ย โตขึ้นก็คือมีแนวโน้มที่จะ ใช้ความรุนแรงในในการ ดีลกับปัญหาเช่นกัน ซึ่ง ในระยะยาวเนี่ยมันมันส่งผลกระทบทั้งต่อตัวเขาเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาสุขภาพจิตปัญหาทางกายปัญหาความสัมพันธ์ แล้วก็ยังส่งผลต่อสังคมในภาพรวมด้วยเพราะว่าเราก็จะมีต้นทุนค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลทั้งทางกายแล้วก็ทางจิตที่มันเพิ่มขึ้นเนาะ หรืออาจจะนำไปสู่ปัญหาอาชญากรรม ในการไปทำร้ายผู้อื่นนอกครอบครัวด้วยซ้ำไปนะคะ ซึ่ง ทั้งหมดเนี้ยมันมันต้อง ได้รับการ กระตุ้นให้ทุกคนรับทราบว่าเฮ้ยผลของความรุนแรงมัน มันยิ่งใหญ่มากกว่าตัวเขาเองนะแล้วก็มันเป็นผล ในระยะยาวที่ มันไปตามแก้ลำบากนะคะ แล้วจริงๆอยากจะขอเน้นอีกสักประเด็นหนึ่งก็คือ นโยบาย สาธารณะและนโยบายพัฒนาประเทศเนี่ยหลายๆอันเนี่ย เราไม่เคยมอง ว่ามันมีแง่มุมทางด้าน gender อยู่ด้วยนะคะเราจะมองว่าเฮ้ยมันไอ้นโยบายอย่างเรื่องขนส่งเนี้ยเรามองว่า มันเป็นนโยบายที่ทำเพื่อทุกคนอยู่แล้ว ทั้งๆที่ความจริงแล้ว มันมีแง่มุมความต้องการเฉพาะของของของ เอ่อ เพศหรือของกลุ่มคนอื่นอยู่นะคะ ซึ่งเนี่ยผู้กำหนดนโยบายก็จะต้อง คำนึงเสมอว่าการ การออกแบบนโยบายใดๆอะค่ะ มันจะต้องคำนึงถึงความต้องการที่หลากหลายของคนในสังคมนะคะ เอ่อ แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงเนี่ยซึ่งเป็น เอ่อ ครึ่งหนึ่งของประชากรเนี่ย แล้วอย่างในกรณีกรุงเทพเนี่ยเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งซะด้วยอีก ถ้า คุณไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคน ได้เนี่ย การพัฒนาในอนาคตเนี่ยมัน มันจะเป็นไปได้ยากมากเลย เนาะ มัน มันคงจะไม่สามารถเป็น Smart City หรือ Sustainable City อย่างที่คุณอยากให้เป็นได้ ถ้าเกิดว่า คนครึ่งหนึ่งในเมือง มีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนะคะ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้นี่ก็ต้องฝากนะคะสำหรับหน่วยงานที่มีหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเป็นกรุงเทพนี่ก็คงจะต้องฝากไปถึงผู้ว่ากทมท่านต่อไปด้วยนะคะ ว่าควรจะมีการโฟกัสนโยบายที่จะทำให้คุณภาพของผู้หญิงเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ดร.ยุ้ยได้มาสะท้อนเรื่องของสถานการณ์เนื่องในวันสตรีสากลหลายแง่มุมเลยนะคะ มีบทเรียนที่น่าสนใจ แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่จะเป็นประโยชน์หลายเรื่องเลยนะคะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้คุยกันนะคะ เนื่องในวันสตรีสากลวันที่ แปด มีนาคมค่ะ กับดอกเตอร์บุญวราสุมโนจาก ที ดี อาร์ ไอ นะคะ เรื่องของสถานการณ์ของผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่ามีหลายประเด็นที่ก็มีการขับเคลื่อนกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ประเด็นเรื่องของการใช้ความรุนแรง ประเด็นเรื่องของการจ้างงานไม่เป็นธรรม เรื่องของภาระงานของผู้หญิงที่มากเกินไป แล้วก็วันนี้ดอกเตอร์ยุ้ยพูดถึงประเด็นอีกหลายเรื่องเลยนะคะ เช่นคุณภาพชีวิตของผู้หญิงที่อยู่ในเมืองเมืองใหญ่หรือว่าเมืองกรุงอย่างในกรุงเทพนี้นะคะ แล้วก็มีข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ก็ต้องฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของสตรีเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ